จ้า สวัสดีจ้า ยายหนูจ๋าแชนแนลมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากินข้าวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายมีป่นปลาทูแบบแห้งๆนะคะ แล้วก็ไข่เจียวชะอมค่ะ แล้วก็มีมะระค่ะ ผักสดๆ มีแตงสดพร้อมค่ะพี่น้อง มีบักเขือ อันข้าวเหนียวสองกระสอบอีกแล้วพี่น้อง แล้วก็ยายก็มีน้ำ <laughs> เดี๋ยวนะคะ มีน้ำขวดหนึ่งค่ะ ขอกินน้ำกันค่ะ หลังจากกันยายย่างไปแบงก์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมาสาทร ยายไปแบงก์กลับมา โอ้ยเหนื่อย เมื่อย ยายก็หิวข้าวยายก็เลยเห็นอันนี้ปลาทูแห้ง ป่นปลาทูแห้งก็เลยซื้อมากิน นี่ค่ะ เมื่อยแฮง ท้ายแล้วมัน มันสาพี่น้อง ไปทำธุรกรรมทางธนาคารเนาะ แค่ไปเปลี่ยนบุ๊กแบงก์ แล้วมันน่ะธนาคารเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็แบบว่า ให้เข้าทีละบ่เกินห้าคน ละถ่ากันยืนคิวถ่าพี่น้อง ยืนถ่ากันอยู่หั่นละ ยายไปสองแบงก์ หิวข้าวค่ะ ยายก็ย่าง ย่างมาเรื่อยๆ <laughs> ยายไปถนนจันทน์มาเนี่ย ผมว่าพี่น้อง ยายย่าง <laughs> ย่างจากสะพานสอง <coughs> จนฮอดนั่น แถวใด ฮอดสะพานสาม <laughs> แยกเส้นหลุยอะพี่น้อง ยายย่างมา ถ้ายายสินั่งมอเตอร์ไซค์เนาะ ไปหน่อยๆมันก็ 20-30 บาทละ ธนาคารมันก็อยู่ห่างกัน ยายก็เลยตัดสินใจยายย่าง <laughs> ย่างออกกำลังกาย ออกกำลังกายอยู่กับห้องเลยอะ ครับ ป่นปลาทูแบบแห้งๆค่ะ กินเบิดหน่วยเลยค่ะ ถ้ามาม่านี่มันมีมีด <laughs> เนาะ ยาฟังในหามีดยากพี่น้อง <laughs> มันต้องใส่ปากกัดเอา กินผู้เดียวบ่เป็นหยังหรอกนะ ฟิน ครับ เอากระจุดมือ ชะอมทอดไข่นี่ แม่ค้าเพิ่นแถม เพิ่นใจดี ซื้อป่นปลาทูนำเพิ่น 20 บาท ตลาดไกลไหว้ เพิ่นก็เลยแถมให้ เพิ่นดี เพิ่นใจดี <laughs> แม่ค้าใจดี ป่นปลาทูเพิ่นก็แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บเพราะว่ายายหิว ย่างเลย มื้อนี้เบิ่งข้างหลังเนี่ยจะเป็นห้องรีดผ้าแม่บ้านค่ะ หม่องเก่านั่นล่ะ <laughs> ที่เก่าเวลาเดิม ประมาณสาทร <laughs> ใต้ก็สิมานั่งอยู่นี่ล่ะพี่น้อง แม่บ้านข่อยลาวไปเฮ็ดงาน แม่บ้านข่อยวะครับ <laughs> หมู่ข่อย เอาผิด หมู่เดียวกันนะพี่น้อง ลาวขึ้นไปเฮ็ดงาน กินข้าวหมูมันติดสูง ใส่แขวกันแล้วนะพี่น้องเนาะ ซ้อนกับบ่มี เดี๋ยวขออัน ให้มันแตกก่อนนะคะ มะระเป็นตาแซ่บครับ ยายซื้อมาหน่วยละ 20 บาทพี่น้อง นี่นะ บ่ขม กินมะระสดๆ นี่แซ่บ กินข้าวงายแบบตาเหลือกนะพี่น้อง ข้าวงายแบบสวย <laughs> บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวงายตาเหลือก ข้าวงายแบบใสๆ <laughs> ครับ มะระมันบ่ขม ถ้ากินสดๆ มันบ่ขม ถ้าเฮากินแบบไปต้มแล้วมันขม มะระนี่มันสิแซ่บ ที่แรกยายว่าให้ไปซื้อมะระขี้นก ยายเห็นลูกยังไงเลยมันอวบ มันฮอดก้าง กินแบบแซ่บนะพี่น้อง กินแบบกับป่นกับแจ่วของแซ่บ แซ่บอีหลี เดี๋ยวถ้ามันเหลือยายก็สิเก็บกลับบ้านนำ <laughs> ว่าจะไปกินอยู่บ้าน อยู่แถวบางขุนเทียน อยู่หลายหม่อง <laughs> เป็นคนอยู่หลายหม่อง เขาจะว่าเป็นอิหยังก่อ เป็นผีบ่มีศาล <laughs> เฮ็ดงานก็ไปหม่องหั้นแหน่หม่องนี้แหน่ <laughs> มันใหญ่มาทางพี้ ขาสั้นมัน โอ้ย แซ่บคัก มันบ่ขมเลยเด้อพี่น้อง มันบ่ขม มะระบ่ขม แต่ว่าเบิ่งดีๆ ต้องมีน้ำพริกมีก้าง ทั้งกินทั้งเว้าพี่น้อง แซ่บหลายเนาะ ได้ก็ได้ ทั้งกินทั้งคุย แซ่บ แซ่บโพด แซ่บโพด เรียกหอยมือ เดี๋ยวยายขออนุญาตกินข้าวต่อกันนะคะ เดี๋ยวจั่งใดยายก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามยาย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ เดี๋ยวบ้านใดถ้ายายบ่ทันได้ไปเยี่ยมไปยามไปกินข้าวนำ เดี๋ยวยายสิทยอยแวะไปเด้อจ้า อาจสิช้าแน่เนาะจ้า ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ